สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาพบกันตามคำสัญญาเลยนะครับ ชุด วิดีโอที่ทำ Complete Set ชุดที่ผ่านมานะครับ จะเป็นตัวชุด Complete Set ที่เราใช้ตัว xChlor นะครับ xChlor Salt Chlorinator ประกอบเข้ามาใน Complete Set ที่เป็นของ LaSwim ตัว xChlor วันนี้นะครับจะเป็นโมเดลที่เรียกว่า xChlor Pro มีความแตกต่างจาก xChlor ธรรมดายังไงนะครับที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือ xChlor Pro เนี่ยเราจะรวมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ ตัวที่เป็น dosing pump แล้วก็ตัวที่เป็นหัว probe วัด pH ORP นะครับรวมทุกอย่างนะครับ ไว้ในชุดนี้เลยนะครับเวลาติดตั้งเราก็ติดตั้งง่ายเวลา service เราก็ service ง่าย นี่คือหน้าตาของ xChlor Pro นะครับที่ประกอบเข้าไปใน Complete Set แล้วดูเรียบร้อยสวยงามดีนะครับมาพร้อมฟังก์ชันที่จัดเต็มมาพร้อมฟังก์ชันที่ให้มาเยอะแบบจุกๆเลยนะครับ ในบรรดาที่เป็น Smart Salt Chlorinator ต้องบอกว่า xChlor แล้วก็ xChlor Pro นี่คือให้มาเยอะที่สุดไม่ต้องไปซื้อหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเลย ในตลาดตอนนี้มีอยู่สามแบรนด์นะครับที่กำลัง ลงสู่ตลาดอยู่ที่เป็นราคาที่จับต้องได้แต่แน่นอนตัวที่ราคาดีที่สุดฟังก์ชันครบที่สุดคือ LaSwim ครับ หลังจากวิดีโอที่ออกไปนะครับที่เป็น Complete Set รวมไปถึงวิดีโอของ xChlor ที่เป็น Smart Salt Chlorinator นะครับวิดีโอออกไปนะก็มีลูกค้าสนใจมากแล้วก็มีการสั่งผลิต Complete Set แบบอย่างนี้ครับ ครับหลายชุดด้วยกัน นะครับ วันนี้ครับมาในตัวใหม่ที่เป็น xChlor Pro นะครับคำว่า Pro ก็คือรวมนะครับตัว xChlor ธรรมดาเนี่ยให้มันดูเรียบร้อยขึ้นติดตั้งง่ายขึ้น service ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีความ กระทัดรัดนะครับแข็งแรงอยู่ในตัว ติดตั้งแบบ คล้ายๆกันกับตัว xChlor เลยแต่ว่าตัวนี้รวมมาอยู่ในชุดนี้นี่คือจุดเด่นของชุดนี้ครับ Complete Set ที่รวม Smart Salt Chlorinator นะครับที่เป็น xChlor Pro ของ LaSwim ข้อเด่นข้อดีที่มีมากกว่า ทั้ง Imux แล้วก็ ATOLPool นะครับ xChlor Pro ตัวนี้นะครับที่เด่นกว่า ตัว CyberSink ของ Imux นะครับ ตัวนี้มีครบจบในชุดเดียวเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ว่า CyberSink ของ Imux เราจะต้องไปซื้อ Dosing Pump แยกอีกต่างหากเพิ่มเงินเข้าไปอีกราคาที่ เจ็ด แปดพัน เก้าพัน บาทนะครับถ้าเราจะเลือกใช้ที่เป็นตัว pH นะครับถ้าเราจะไป control ORP อีก ก็จะต้องใช้ตัว Dosing Pump แยกอีกต่างหากแต่ในชุดนี้ที่เป็น LaSwim xChlor Pro เนี่ยนะครับทุกอย่างจบในครบในชุดนี้เลย แล้วถ้าตัดไปที่ฝั่งของ ATOLPool ล่ะ ถ้าเป็น Smart Salt Chlorinator แบบนี้ต้องซื้ออะไรเพิ่มถึงจะได้ฟังก์ชันที่ครบแบบ LASWIM xChlor Pro ตัวนี้ ของ Atopool นะครับ จะต้องไปซื้อเพิ่ม หนึ่ง ก็คือ Dosing Pump สอง pH ORP นะครับ pH Probe Sensor ORP Probe Sensor สาม อย่างแล้วนะครับ รวมไปถึงที่จะต้องไปซื้อเพิ่มเติมก็คือตัว ท่อนะครับ ท่อที่เป็นท่อ housing ที่จะต้อง tap sampling น้ำออกมานะครับ ดึงน้ำออกมาวัดรวมไปถึงตัวที่เป็น ตัว inject ฉีดสารเคมีเข้าไป เห็นไหมครับ ต้องมี สี่ อย่างเป็นอย่างน้อยแล้วที่ต้องเพิ่มเข้ามา แต่ในชุดนี้ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย ครบจบในตัวเดียวกันเลยนะครับ คือเป็นชุดที่นะครับ ตอบโจทย์คิดปัญหาต่างๆมาให้ เสร็จสรรพเลยในชุดนี้ครับ ถ้าลูกค้าคิดที่จะซื้อนะครับ ตัวเครื่องเกลือที่เป็น Smart Salt Chlorinator ที่สามารถดูพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ วัดและควบคุมค่า pH ORP นะครับ หรือค่าคลอรีนได้ในตัวเลยเนี่ย อ่านค่าได้ด้วยในมือถือ ควบคุมได้ด้วยสั่งการได้ด้วยในมือถือเลยนะครับ มาพร้อมเซตที่อยู่ในเครื่องเกลือ ไม่ต้องไปซื้อหาอะไรเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะ complete set แบบอย่างนี้ ประกอบเป็นเซตแบบอย่างนี้ ออกแบบให้พอดีพอดีกับสระที่ลูกค้านะครับกำลังสร้างอยู่ ทั้งหมดเลยความยากทั้งหมดที่เราจะต้องไปหาในเรื่องของตัว smart ที่เป็น salt chlorinator แบบอย่างนี้ที่เราจะต้องไปติดตั้งเองที่มีความยุ่งยากซับซ้อน วันนี้เราจับทุกอย่างที่มีความยุ่งยากซับซ้อน ให้อยู่ในชุด complete set ที่เป็นของ LASWIM xChlor Pro ตัวนี้นะครับกำลังการผลิต ยี่สิบ กรัมต่อชั่วโมง เราสามารถใช้กับสระว่ายน้ำได้สัก แปดสิบ คิวได้นะครับ หรือใครจะใช้กับสำหรับ ร้อย คิวก็ยังพอได้นะครับ แต่ว่าเครื่องเกลือก็จะทำงานเยอะเกินไปนะครับ สัก แปดสิบ คิวนี่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับ นี่คือชุด Complete Set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานที่มาพร้อมคำว่า Smart ได้อย่างลงตัวแล้วก็ครบครันมากที่สุดนะครับ มีทั้ง pH ORP Probe มีทั้ง Dosing Pump ที่เติมกรดอัตโนมัติสำหรับเครื่องเกลือนะครับ เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ ยี่สิบ กรัมต่อชั่วโมง มาพร้อมเซตเลยในชุดนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ประกอบเป็น Complete Set เหมือน Complete Set ของ LASWIM ทั่วไป เลือกใช้ball valve ที่เป็น S valve นะครับ เป็น High Quality ball valve นะครับ ยู พี วี ซี ที่คุณภาพดีมาก เปิดปิดง่ายมากนะครับ ให้ดูนะครับ ก็จะมีวาล์วที่เป็นวาล์วเติมน้ำประปานะครับ วาล์วสามตัวที่เป็นวาล์วจากสะดือจากวาล์ว vacuum แล้วก็surge tank หรือ skimmer นะครับ ก็มีมาครบ มีวาล์วที่เป็นบายพาสสำหรับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ มีวาล์วเข้าออกจากเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ มี check valve นะครับ ยู พี วี ซี มีถังกรองทราย มีปั๊มนะครับ มีตู้ control ครบชุดในชุดนี้นะครับ พร้อมทั้ง frame ที่เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ นี่คือชุด complete set ที่เป็น Smart xChlor Pro ของ LASWIM ครับ ระบบผลิตคลอรีนจากเกลือที่ smart แล้วก็สมบูรณ์แบบมากที่สุด วันนี้ครับ หวังว่าชุดนี้จะเป็นชุด complete set อีกชุดหนึ่งที่ ต้องขายดีแน่นอน ผมการันตีว่าต้องขายดีแน่นอน เพราะว่า รุ่น xChlor ที่ออกสู่ตลาดไปแล้วนะครับ ขายดีครับ ตัวนี้ผลิตนะครับ ผลิตแทบจะไม่ทันนะครับ วันนี้ xChlor Pro เป็นรุ่นถัดมานะครับ ราคาเพิ่มขึ้นไปอีก สี่ ห้าพัน เท่านั้นเองครับ แต่ได้ความเรียบร้อยแบบอย่างนี้ สวยๆ ประกอบเป็นเซตสวยๆ แบบอย่างนี้ครับนะคุณภาพดีแน่นอน น่าสนใจเลยครับ ฝากชุดนี้ไว้อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ Smart Life Smart Home นะครับ Smart Technology Smart Circulator Smart Swimming Pool วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ